มันดึงดีมากเลยอ่ะ
ครับ โชว์หน่อยเบิร์ดยางโชว์หน่อยเบิร์ดยางโชว์หน่อย
ไอเอฟมันพาทำอะไรไม่รู้เนี่ย
ถ้ารอบเดียวมาติดอายเขาได้นี่
โอ้อะไรหลายรอบแท้
<laughs> ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน <laughs> โอ้ มาขนฟางนะครับ สามคันเหมือนเดิมนะสีเขียวด้วย
เดี๋ยวเราจะไปขับร้อยแปดมา
โอ้ได้โชเฟอร์ใหม่นะผมช่างเอี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมไปเป็นลูกน้องดีกว่า
ขับเป็นมันเนาะร้อยแปด สตาร์ทตรงไหนวะ
ช็อตช็อตเอา
ฮะ
ช็อตเอา
โหล ว่า มีมีมีต้องถามไอ้ตัว เออเออมีอยู่ ยีมันอัดอยู่นาเราเสร็จแล้ว เออนาพ่อน่ะนาลุงนั่นแหละ ไม่รู้ถามไอ้ตัวเอาว่าฟางของใครมีของพ่อเองกับของไอ้หมง ถามเลยไปถามเลย ไอ้น้อยโทรมาคนฟางแล้ว
โอ้ธุรกิจนี่นี่ช็อตช็อตเอาสายก็หลุดแล้วนี่
สตาร์ทตรงไหน ชดตรงไหน
เนี่ยไอตัวเนี้ยแหละช็อตแช่ไว้พักหนึ่ง มัน <laughs> แรงไม่ถึงแรงไม่ถึง
เป็นไปเนาะ มันดึงดีอ่ะ ขนาดเกียร์หนึ่งนะนี่ เออมีเบรกด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี้สบายหน่อยมีเบรกด้วย
ลงเลยที่นี่ โอ้ มันดึงดีมากเลยอ่ะ
ครับ
พอเราดึงอันนี้แต่จำมนาด้วยบอก
ยังยัง โอ้ยช่างเอียวเล่นไงท้องเลย
โอ้ โอ้ ยังแรงเลยอ่ะ ขนาดแค่เกียร์หนึ่งนะเนี่ย
เอาตรงไหนเรา
หลังนี่แหละมันเพิ่มพลังอ่ะ
ติดนะช่างเอียวตรงนี้ติดนะ โอ้
เอาแล้วใครยกอ่ะ โอ้
<laughs> ยังไม่แน่ใจเหมือนกันลืมหมดแล้ว เบิร์ดยางโชว์หน่อยเบิร์ดยางโชว์หน่อยเบิร์ดยางโชว์หน่อย โอ้
ไอเอ็ม มันพาทำอะไรไม่รู้เนี่ย
ทำไมมาถึงบ้านน้องพนายเราด้วยเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ฮะ
ทำไมมาถึงบ้านน้องพนายเฉยเลยเนี่ยเดียวเนี่ยใครพามา
นี่เขาพามาเขาบอกว่าไม่มีคลิป
เหรอ
ใช่
ก็เลยพาเขามาด้วยเลย
ใช่ใช่
โอ้
ยับยังไง
เอาไหนโค้กเอง
นู่นครับ
ไม่มีโค้กนี่มันเป๊ปซี่ตัวนี้
อ้าวอยู่ไหน
อะไรเพิ่งจะไปยกได้สองสามก้อนเนี่ยนะ
เออมาแล้วคนยก
มา
มารับมารับคนยก
โอ้
โอ้ผมนึกว่าแต่ใครทีมงานช่างเอียวผมนี่เอง
ย ทำงานก็ทำไม่เสร็จ
โอ้
เต็มขาดทุน
ทีมงานหัวไฟ
สุดยอดเลย อย่างงี้วะผมจะอัดทันไหมล่ะ
เต็มขาดทุนอ่ะ ครับ
ผมอัดไม่ทันแน่ๆเลยช่างเอียว
เนี่ยผู้โชคดีมากเลยเจ้าของเจ้าเนี่ยจ้างมาคนฟังให้
ดูดิได้ได้สามก้อนนี่
ได้สามก้อนนี่คนกลับมา
ไปไปไหน อันนี้เองคันไหน
อ้าว
มายกให้เรียนก่อน
ส่งทางนู้นแล้วค่ะว่ะ
โอ้โหทีมงานช่างเอียวมาเขา
เราตีไปห้าร้อยคูณ ตีไปแบบเลขกลมๆ
ก้อนก้อนก้อนเท่าไหร่ ก้อนเท่าไหร่ก้อนสิบหกบาท
ตีไปสิบห้าเผื่อ
โจ้ ที่เบื่อที่เบื่อที่บ้าน
ห้า สิบหกเอาตีไปสิบหกอู้
ห้าร้อยก้อน
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้อัดได้เยอะเหมือนกันนะห้าร้อยก้อน
สิบหก
ถ้ามันไม่เป็น
กี่โมงคะห้ากี่โมงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเอา
เอาตีไปสี่ร้อยก่อน
เก้าเก้าโมงกว่ากับสิบโมงได้โรงงาน
หกหมื่นสี่เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยผมอย่างงี้ผมก็รวยดิพี่เดียว
หกหมื่นสี่นี่ต้องจ่ายเลยนะเนี่ย
บวกอย่างนี้ก็รวยเลย
ผมอย่างงี้ผมก็รวยดิ
ขายแพงกว่าขายข้าวปีกันอีก
มันก็ไหนจะค่า
โอ้น้ำทำทั้งปีเนาะ
เพื่อ
ซ่อมบำรุงมันต้องมีทุกวันอยู่แล้วซ่อมบำรุง
ทุกวัน
มันต้องมีทุกวันซ่อมบำรุงแล้วก็